ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายและพยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่านเรื่องอรหัตเรื่องของพระอาราหารันตือปฏิปทาที่ทำบุคคลให้เป็นพระสักพรนาคามีได้ผ่านมาแล้ว <c oughs> ท่านเห็นว่า <c oughs> ในด้านเขาสุขวิปสัสสโก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิเพราะว่าสายสุขับบิบัสโกไม่ใช่ว่าท่านท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสม,มอไป <c oughs> ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช่อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทำลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นขะอนาคามีก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือการมชฉันทะกับปฏิฆะฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยเฉพาะและเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ขคตสมถะมากทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงการยับยั้งกิเลสสมถะมีความสําคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระงับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเปลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาที่เรียกคำว่าพิจารณที่เรียกคำว่าวิปัสสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจรารณาก็เห็นว่าเจ้าก,การมชั้นทะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก ถ้าเราจะทำลายทุกได้ยังไงกับพร,มมระมรัคไปเครื่องปฏิบัติได้วยศีลสมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการมาชันทะเติม่มหน่ายเขาสมถาภาวนาเราก็หาทางหลีกเสียโดยเอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าอาการของการมาชันธาทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจ สิ่งสุกับโกว่าเป็นของดีก็แค่ความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไปนิดกำลังใจที่เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสุกับกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่อย่างนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอนุว่ารเราก็ว่ากันท่าสมถาวิปัสนาล้วนเข้าควบกันไป ตีกล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสะนาญาณลนนั้นไม่จริงต้องมีอารมณ์สมถะปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสะนาญาณเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนําท่านเท่านั้น เื่อการปฏิบัติแต่ละท่านจะให้เหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคลเป็นได้เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตตผลรู้ว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอนาคาพระอรมั t h a m ่ k สำหรับท่านที่ผ่านพระอนาคามีมาแล้ว แ้านาคามีผลผ่านมาแล้วที่ที่จะต้องทําต่อไปที่กําลังทําอยู่ขณะนี้ถ้าเรียกว่าอรหัตมัคกําลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอารหัตคณเรียกว่าคนหนนทางของพะระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอาราหันต์นั่นเองอรหัตมรคอรหัตมา,ตา,มมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่ายัางไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่ายท่านเข้าใจง่ายๆดีกว่านี่นเมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทำไหมก็ต้องนอนตาปิดๆช้างนอนนี้ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษ งวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสําหรับผู้คนผู้เข้าไปใกล้อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทําลายจิตใจของช้างแล้วทําทลายช้างให้มันตายไปเสียห้หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหวใจของช้างยังคิด วงของช้างจะทํางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องของช้างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ที่ความเป็นสุขด้วยกําลังจิตที่มีอยู่กิเลสที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิพพานบนนั้นก็ชื่อว่ามีความสุขพอ ดังนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไลรไ้ยุยงกิเลสต่อไปนี้สําหรับอนาหัตตมักที่กําลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนาหัตผลทางสายนี้ไม่มีช้างทานทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้มีแต่สัตว์เล็ก นั่นก็คือยุงบั่งเหลือบบ้างเลนบ้างลายบ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินทียเล็กเทียน้อยเพกอถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพระนาคามียังเผลอบรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จระชินาสีท่านเรียกว่าอะไร เตเรียกว่าหนึ่งรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรปูปฌานสองอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรปูปฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างอุตจะอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้างอวิชชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทจหรือยังไงรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุตจารมณ์พุงนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่เลยจับมดแดงมดแดงเทียตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวแล้วทำยังไงเราก็ใช้มุงคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมุงอันนี้ไม่ได้คลุมเราไปคลุมยุงคลุมมดคลุมเลงคลุมไลสังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชชานี่ก็มานั่งคำอวิชชาว่าไออวิชาเนี่ยคืออะไร <c oughs> ต้องดูววิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่หรือแปลว่าไม่รู้ในตอนนี้บันทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วแล้สัตว์ที่เกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเร็วขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวบรัดแทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว แค่คืไนไล่จับยุงทีะตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุมใมส้หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมให้หมดคลุมแล้วกักให้มันตายอยู่ที่นั้นถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเราทำอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสะพายการมทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคุ้มให้หมดนี่คุ้มได้สําหรับสิ่งที่มันจะมาทําลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทําลายคนอื่นทําลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทําลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือต้องกันใช้กระสวมตัวเราให้สิ้นภาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ก็จะยุงเล่นไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้ก็อันนี้ก็ได้แก่เริยสัตว์สี่นี่มันดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในคันทวักไมพระไตรปิฎกท่านบอกว่า,าวิชาก็ได้แก่ความมีฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูประชานรูประชานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในรมพุงที่อยากจะคิดต้องรีกหนอดรอยไปนิดหน่อยพุงในตัวนี้ของด้านพระนาคามีพุงในด้านกนุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูประชานดีอรูประชานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ่งคิดว่าเราเป็นแค่อนาคามีก็พอใจยังไงยังไงเราเป็นพระเท,เทวดาหรือว่าเป็นพรหมเราก็มีความสุขถ้าเรานิพานบนนั้นในฉันทานกับราคาดังสองรายการนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความ th, ทุขกข์ทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นท hey, ุกหยาบเรียกไดทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นพะโสดาบันหรือว่าทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสิทาคามีแล้วทุกเนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีม่เห็น เป็นว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นพวกนี้ก็ทำลายเราแย่เหมือนกันนี่เวลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมสสุิคตสทรงตรัสเพื่อร่วบรัเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกข์ของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์ครอบด้านเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจที่ะพึงทํายังจะต้องทําต่อไปอีกเทวดาหรือพรหมจะมีความสุขในด้านในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจที่จะต้องทํเจ้องต้องมี เออใจต้องไปนั่งฝึกไปนั่งฝนเพื่อทําจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็อย่างทุกข์จิตยังไม่จบแต่หากว่าอารมณ์เข้ามานะการถือตัวถือตนว่าตัวว่าเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคามีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์ของใสมันยังมีอยู่ กิจอย่างอื่นยังจะต้องทํายังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุง้งคิดคลุ่มไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีต้องดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโสดาสิกิทาคาหรือบุตุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาทั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กรรมใหญ่ใดๆอกุศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถใช้ผลเราได้เราก็มีความสุขให้ก็ลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทําเส้หมดไปเลยมาสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปเสียเลยตัดเปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งคอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันในละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์คุณโมอยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็อย่าขอรบไร้กัน,นสัน่นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็เป็นซูปเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วก็เป็นทางคอนวีตเลิยด,ด้วยสบายสบายวิย่งแบบเรียบเรียบ คนเป็นพระนาคามีถ้าทำลีลาจะเข้าถึงความขันไม่มีอะไรยากนิว่ากันตามแบบมองเห็นชัดเมื่อกิเลสตัวเล็กๆทำไมถ้าปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรูปวชานรูปวชานมานะการถือตัวถือตนอุธทจะมีอารมณ์พุ่งเมื่อคิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นอันว่ารวบรายกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในอวิชชาเห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าถึงสุขถึงที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบระการให้เข้าถึงจุด ให้เกณฑ์พระหัตประหารเคท,ทันทีความจริงบรมีสิบการสําหรับพระรหาห์นี้จะรู้สึกว่ามีความเข้มขน้นใจหนักหน่วงจริงๆสัจธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคะคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำเสียเราไม่มีการใช้คำาพละตัวนี้เราใช้คำละเลยทีเดียวละละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลตีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือตนเห็นว่าสัตว์กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งสั้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุขนี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียทิ้งว่าอัตภาพร่างกายได้กร,รูปเวทนาสัญญาสังขารนิยาน อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงท้ายตัวละคือทานรบารมีตัวนี้อแล้วละในแค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขคนที่สุดก็เป็นอรหันต์ได้สําหรับด้านศีระบารมีเขาอราหรันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดออกเคร่งครัด มัจยัตไม่ทําลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แทะโสได้เขาก็ทําได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วจึงใช้เนคขมะเป็นนักบวชจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวัตอารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เกิดแห้งไปการมาชันทะไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาทไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขามะของพระอนาคามีแต่เนคขามะพระอรหันต์นี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปตัดวิชชานั้นมีเต็มที่พระอรหันต์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพราะอะไรเพร่ะยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอาหารหันต์เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรๆเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสสำหรับวิทยะความภาคเพียรน,นี่ก็เพียนไล่ยุงจับยุงทุนลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อมไม่มีไม่มีมีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องขันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกันชนกับการต่างๆที่เป็นที่ ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยเฉยเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็มมีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะกินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดาอาการขาดข้ออย่างใดเกิดมาท่านเฉยเฉย คันติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันเิริยะก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอรมเฉยๆเพราะอารมมันเป็นปกติสมมติวันเดินไปนี่แดดมันร้อนจะไปต้องนั่งอดทนตัดกําลังใจอดกลั้นว่าเราจะทนกันแห่งความร้อนในสําหรับพระอ,อริยะเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นคันติแห่งอารมณละเอียดสาจจกความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปรราัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงสมเด็จอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปปชนันและรูปปชันเป็นต้นเป็นของไม่ดีเึ็นเป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่แ่งคลอนสำหรับเมตตาข,ขาาุพรันนี้ปรากฏว่า เป็นอััปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการส่งเคราะห์ขาให้เป็นสุขอุเบกขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างเขาหมันมันจะแก่ก็เชิยแก่มันจะป่วยก็เฉญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์เือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไรแต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคาม,มีก็ดีท่านที่เป็นอรหันต์ก็ดีย่มไม่มีความยินดีในโลกีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏึัก็อยู่ในความอึดอัดถ้าก็อยู่ในความรำคาญถ้าพูดถึงอารมณ์ ก็เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นพกุกมันเป็นของสปกปตกนี่พูดกันอย่างภาษาชาวบ้านและพูดอย่างภาษาที่ภาษาดีหมท่ทานพูดกับพระว่าการอยู่ของเราในอยู่วยความอึดอัดอยู่วยความเบื่อนหน่ายแต่ว่ากําลังใจของพระหันถิวว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็หาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหาได้มีได้ฉะนั้นพระอรหันจะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะนอนในที่มุงที่บังก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุขเป็นอันว่าการที่จะไล่ย,ยุงจะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระอรหัน เรามองมามองดูบารมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือทานบารมีที่เราเรียกกันว่าจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สดุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเชื่ตัวเดียวโดนละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละแต่เมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระลรหันอารัมบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูปฌานคือบ้านในรูปฌานหรือบ้านในอรูปฌานยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรคนนี้เป็นต้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยเจา้าคนนี้เป็นพระอริยเจา้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอหรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปวิชาน,นรูปวิชานเห็นว่าเป็นของดีสืมมาณนะอุทจารตางอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอรหันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเส็จแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบริพยแกว้วจงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วาจะพูดให้ทุกท่านเป็นอรหันได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน ถ้าสำหรับวันนี้หมดเวลาเ็แล้วก็ขอบรรดาท่านพู้บริษัททั้งหลายผู้รับฟังยงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาวงคนสมบูรณ์คุณผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสัมพุรธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทังหลายจรรลุทํานั้นโดยฉับลันเถิดสวด